ขุมทรัพย์น้องข้าวหอม ลูกเจ้าสัวบุญชัย ขุมทรัพย์น้องข้าวหอมไม่โอ้อวดขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสัว 10,000 ล้าน สำหรับสาวสวยที่ครบเครื่องอย่างตั๊กบงกช เบญจรงค์กุล ที่พลิกบทบาทเป็นแม่สมทรงในเรื่องไอ้ฟักเรียกได้ว่าโด่งดังมากในยุคนั้น และเป็นที่ทราบกันดีว่าตั๊กบงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงในปีพุทธศักราช 2555 จู่ๆก็ได้ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัยเบญจรงค์กุล ประธานบริษัทดีเทค ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปีและมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจและในวันนี้เปิดภาพล่าสุดของน้องข้าวหอมทายาทหมื่นล้านคนเดียวของตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัย โตเป็นหนุ่มออร่าเจ้าสัวน้อยจับมาก โดยตั๊กบงกชได้โพสต์ภาพล่าสุดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีและความคิดเห็นมากมายว่าน้องข้าวหอมโตไวมากหล่อเลย เจ้าสัวในอนาคตเลยนะคะเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ หน้าเหมือนคุณแม่ หล่อเหมือนคุณพ่อ มาดผู้บริหารค่ะ ต้องขรึมขรึม